ประชาคมท้องถิ่นระดับตำบลเทศบาลตำบล ด่านสำโรงนะครับวันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2567 นะครับ ระเบียบวาระที่ 1 นะครับเรื่องประธานแจ้งที่ประชุมทราบนะครับก็ วันนี้เดี๋ยวผมเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไป ทำธุระต่อเลยนะครับพอดีวันนี้ติดงานที่อื่นนะครับก็เดี๋ยวจะรีบไปเนาะก็ต้องขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ร่วมกับประชาคมนะครับเพราะว่าด้วยช่วงนี้ ด้วยระเบียบเนาะการจะทำแผนเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเราต้องมีการ ผ่านการประชุมสองคณะแล้วก็หลายๆโครงการที่เราเริ่มเร่งเข้าไปใน แผนละนะครับบางแผนก็เข้าปีนี้หลังพอมันมีแผนเนี่ยรอบหน้าเราก็เข้า ทำงานได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเข้าแผนเพิ่ม66ถึง70เนาะการทำงานคือก็ต้องมีเข้าแผนไว้ก่อนนะครับถนนของหมู่เก้านะครับที่มันเคย วัดผิดวัดอะไรเริ่มจากการไปวัดระยะอะไรก็ผิดนะครับเลยต้องเริ่มปล่อยตกแล้วก็ทำใหม่นะครับในครั้งที่5ที่6แล้วที่ผมเข้ามานะครับผมก็จะมีเร่งด่วนเร่งด่วนเข้าไปก็ไม่ได้ทำเหมือนเดิมเนาะเราก็เร่งพยายามจะให้เข้าตามกระบวนการบางทีเข้าไปหลายหลายโครงการที่ตอนนี้มันเริ่ม เข้ากระบวนการใหม่นะคิดว่าโครงการที่เข้าพวกนี้จะเริ่มเร่งดำเนินการเนาะนะครับหลายๆท่านก็ อย่างเรื่องไฟเนี่ย เข้าเร่งมาตั้งแต่ ปีแรกเลยนะครับเพราะว่าได้ลอกเองนะครับก็เลยหลายโครงการมันก็ติดปัญหาอุปสรรคหลายๆเรื่องนะครับก็พยายามจะ เร่งพัฒนาเนาะแต่บางทีตอนนี้เดี๋ยวการดำเนินงานเรื่องต่างๆแล้วมีเครื่องข้อสอบถามนะครับก็เดี๋ยวให้ทางกองยุทธศาสตร์ให้ทางผอ.ทุกท่านแล้วก็ให้ทางรองนายกทั้งสองคนนะเป็นคนตอบคำถามแล้วกันนะครับก็เพราะมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับยังไงวันนี้ผมขออนุญาตไปเลยนะครับขอบคุณครับ ให้ทางผอ.ยุทธศาสตร์เขาเป็นคนดำเนินการต่อแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
โครงการเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย เป็นร่างแผนที่คณะกรรมการสอบสวนทำแผนเนี่ยได้มีการ ยกร่างนะครับยกร่างขึ้นมาแผนเนี่ยได้ยกร่างแผนงานขึ้นมาเนี่ย ก็ได้ดำเนินการนำเข้า ร่างที่คณะกรรมการสอบสวนทำแผนเนี่ยได้ยกร่างขึ้นมานะครับ โดยตามระเบียบเนี่ยหลังจากที่ผ่านความเห็นชอบนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับจาก ประชาคมท้องถิ่นนะครับ ว่าจะให้ความเห็นชอบโครงการนะครับที่ นั้นในวันนี้นะครับก็เลยเป็นที่มานะครับที่ ทุกท่านนะครับจะต้องมาร่วมกันนะครับพิจารณานะครับโครงการต่างๆของ เทศบาลนะครับที่จำเป็นจะต้อง ไล่เรียงไปแต่ละโครงการนะครับเพราะว่ามีเนื้อหาอยู่จำนวนมากพอสมควรครับทั้งโครงการพัฒนาแล้วก็ในเรื่องของครุภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เทศบาลต้องเตรียมการเพื่อดำเนินการ
น้อยที่สุดผมจะเรียนสรุปคร่าวๆอย่างนี้นะครับว่าการเพิ่มเติมในยุทธศาสตร์ของการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตการศึกษาศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะครับมีจำนวนทั้งสิ้น3โครงการครับ ขอปรับอย่างนี้นะครับ ผมจะเรียนเฉพาะ รายการที่มีการแก้ไขก่อนนะครับ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ และจากการประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ 15 และก็ 19 ที่ผ่านมานะครับ หัวหน้าส่วนราชการในฐานะคณะกรรมการ สนับสนุนเทศมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติให้ดำเนินการให้บรรจุรายละเอียดดังกล่าวในร่างแผนฉบับนี้เพิ่มเติมนะครับ เป็นเอกสารในภายหลังซึ่งโครงการส่วนใหญ่จะเป็นโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์นะครับ ผมจะไล่ไปทีละชุดนะครับ เพิ่มเติมในการจัดซื้อเครื่องตรวจวัดก๊าซพร้อมอุปกรณ์ใช้งานจำนวน1ชุดครับดำเนินการจัดซื้อในปี 2569 ครับ 250,000 บาท 569